กลับมาอยู่กับเสรีดราม่าในเบรกที่สามนะครับ ห้าปีที่ผ่านมาทำงานกับอาจารย์เสรีนะครับเวลาจะโพสต์เรื่องอะไรเนี่ยคิดเยอะมากเลยขนาดเป็นคนธรรมดานะเมื่อกี้อาจารย์เดินเข้ามาอาจารย์ยังทักเลยช่วงนี้งานยุ่งเหรอก๊อฟนู่นนี่คืออันเนี้ยที่เขาเปิดเพราะว่ายิ่งเราเป็นบุคคลสาธารณะจะโพสต์อะไรเนี่ยต้องคิดเยอะๆเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของคุณนิ้วกลมก๊อฟเนี่ยเพิ่งเจอโทร
ใช่ เขาเป็นคนดัง
ใช่ก็เพิ่งไปสัมภาษณ์เธอนิทรรศการ
มีคนชอบอ่านข้อเขียนเขา
ใช่ ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยเธอโพสต์รูปรูปหนึ่งเป็นรูปนิ้วมือคน แล้วเธอก็เขียนว่าวันนี้นั่งรถบัส คนข้างหน้าเอามือมาจับเบาะ พอดีเห็นแล้วละอายใจละอายใจนี่คือตัวเองละอายใจนะแทบอยากจะเปลี่ยนนามปากกา มึงกล้าบอกว่ามึงนิ้วกลมอีกเหรอเจอตัวจริงกลมกว่านี้ก็โดเรมอนแล้วอ้าวอาจารย์พอลงไปปุ๊บคือจริงๆโดยเนื้อหามันเหมือนไม่มีอะไรแต่ความที่หนึ่งคุณเป็นคนดังสองอ่านอีกทีเนี่ย
ไม่ว่าใครก็ตามครับพี่พี่สรุปเลย
มันเหมือนโดนดูถูก เชิญครับ
ห้ามตลกสังขาร
อ่าแหม เชิญอาจารย์เลยครับ
การตลกสังขารเป็นเรื่องที่น่าเกลียด อย่างเช่น
ครับ
คนตาตี นี่จะพูดลืมตาหน่อยสิ เห็นไหม
ไปติหาว่าเขาตาตีไม่หลับตาพูด
ใช่ หรือคนเตี้ย นี่จะเสนออะไรก็ยืนสิอย่านั่ง ทั้งหมดนี้คือตลก
อย่างที่เขาโพสต์แล้ว
สังขาร
ที่เคยเล่าให้อาจารย์ฟังที่ร้านขายหอยอันหนึ่งที่เอาความเป็นกระเทยของพวกเราไปเต้นจนทุเรศทุลังคนก็ดู
ใช่ เพราะฉะนั้นบอกแล้วตลกสังขารเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำ
ห้ามเล่น ครับ
ใครเขาจะอ้วนใครเขาจะเตี้ยใครเขาจะดำใครเขาจะอะไรต่างๆไม่ควรทำนะครับ
ครับ อืม
อย่างพี่ไปคราวนี้พี่ก็เจอ
ครับ
คุณแม่คนหนึ่ง จูงลูกสาว เธอใส่กางเกงถ้าเกิดพูดภาษาอีสานก็ต้องบอกว่าโอ้ยดากมันออกมาหมดแล้ว
<laughs>
ก้นดำๆเธอเนี่ยแก้มก้นออกมาเลย
ออกมาเลย
แต่พี่คงไม่เอารูปเหล่านี้มาถ่ายแล้วโพสต์นึกแค่ในใจ
ครับ
ว่าทำไมจะต้องใส่สั้นขนาดนี้ แก้มก้นก็ไม่ได้ขาวนวลใหญ่อะไรทั้งสิ้นดำปิดปีด้วย
อืม
แต่พี่ไม่โพสต์นะ
เพราะถือว่าเอาสังขารเข้ามาเล่น
ใช่ คนอ้วนโดนเยอะนะ
ครับ
ใช่ไหมคะ
คนอ้วนเนี่ยโดนเยอะ
พี่เนี่ยเคยโดนมาแล้ว
ยังไงอาจารย์เล่าหน่อยซิแชร์นิดนึง
พี่คุยกับเซลล์ของโรงแรมแห่งหนึ่ง
ครับ
ก่อนที่จะไปบรรยาย คนจัดเขาก็อยากให้เรารู้จักกับเซลล์เผื่อวันหน้าวันหลังเราจะใช้บริการ เสร็จแล้วพอคุยถึงเวลาบรรยายคนเขาก็มาตามว่าอาจารย์ได้เวลาแล้ว พอพี่ยืนขึ้นตอนคุยก็สนุกสนานดีนะแต่พอยืนขึ้นอาจารย์คะคลอดเมื่อไหร่คะ
เอา หาว่าเราท้องเพราะเราอ้วนน่ะ
ใช่ไงเพราะเราอ้วน อาจารย์คะคลอดเมื่อไหร่คะ
ไอ้ที่คุยมาดีทั้งหมดนี้พัง
หมดเลยค่ะ
ดังนั้นสังขารนี่ห้ามเล่น
คือถ้าพี่เป็นคนหยาบคายพี่ต้องบอกว่า ฉันอ้วนบนที่ใส่หมวกของพ่อเธอไหม
นี่เอาให้หนัก
แต่บังเอิญเราเป็นคนมีมารยาทเราเลยไม่ทำ
เนี่ยเราก็อืมแต่แต่เขาก็จะจากคนที่เราชื่นชมมันก็เปลี่ยนทิศได้เลยนะ
จากที่เราคุยอย่างสนุกสนาน
อืม
ไอ้ความคิดที่จะไปใช้บริการโรงแรมนี้ไหมเนี่ยมันหายไปทันทีจากประโยคอันนี้ อย่างนี้เป็นต้น
ห้ามเล่นนะอาจารย์เตือนไว้และที่สำคัญยิ่งถ้าเป็นบุคคลสาธารณะบุคคลที่มีชื่อเสียงเนี่ย คนมันเห็นเยอะแล้วมันก็ถ่วง
พี่เจอบ่อยนะที่คนเตี้ยบอกว่าให้ยืนพูด
ครับ
และพี่เจอบ่อยคนที่ตาตีบบอกว่าจะพูดทั้งทีลืมตาสิ
ต้องต้องรณรงค์นะครับว่าอย่าเอาเรื่องแบบนี้ก๊อฟเนี่ยแชร์ อีร้านนั้นอยู่ตลอดเวลาเลยเพราะก๊อฟรู้สึกเยอะจริงๆว่าเดี๋ยวแกไม่รู้จริงๆใช่ไหมว่าโลกนี้มันมีผู้ชายผู้หญิงกระเทยทอมดี้เกย์ตุ๊ดหมดเลยแล้วเขาไม่ตลก
และที่สำคัญคือ ชีวิตจริงกระเทยไม่ได้ทุเรศอย่างนั้น
ใช่ แล้วมันก็มีผู้ชายที่ทุเรศนะผู้ชาย
มันสะท้อนมโนทัศน์ของคุณ ว่าในใจของคุณเนี่ยคุณมองกระเทยทุเรศ คุณกำลังเป็นศัตรูกับกระเทยเพราะคุณเอากระเทยไปทำทุเรศ
และเรายิ่งเวลาเห็นเขาโพสแล้วคนถ่ายรูปมันเอาไปแชร์เว็บไซต์เมืองจีนอ่ะแชร์นั้นเยอะมากเลยเราเลยรู้สึกว่านี่ไงคนจีนเขาเลยมี perception มีความรับรู้เกี่ยวกับเทยประเทศไทยประหลาด
เนี่ยเหมือนวันที่สิบเก้าเนี่ย
ครับ
จะมีการวิ่งเปิดใจอ่ะ ก็คือมีใส่ส้นสูงวิ่งมีแต่งแฟนซีวิ่งแล้วก็มีธรรมดาวิ่ง
ครับ
คนวิ่งไม่ถึงเป้า แสดงว่าอะไรก็ ไม่เปิดใจ
ใช่
คนบางคนเนี่ยมีวิ่งมาราธอนที่ไหนเนี่ยไปเลยจะเช้าหกโมงห้าโมงไปแต่รอบนี้ไม่ยอมไป
ไม่อยากเปิดใจด้วย แต่อย่างไรก็ตามนะจบข่าวนี้ด้วยท้ายที่สุดคุณนิ้วกลมเธอก็ลบลบโพสต์ไปแล้วเธอก็ต้องขอโทษเธอก็ เอ่อพิมพ์นะครับลบโพสต์แล้วบอกต้องขอโทษด้วยอย่างสูงกับโพสต์รูปนิ้วของพี่ที่นั่งอยู่ข้างหน้าผมบนรถบัสที่เปรูอันที่จริงผมไม่มีเจตนาจะล้อเลียนในทางลบเลยครับแต่เมื่อได้เห็นอ่านความคิดเห็นจากหลายท่านทำให้มุมมองที่กว้างขึ้นและเห็นว่าตัวเองไม่รอบคอบคิดน้อยไปจริงๆ
พี่ว่าวันหลังเราแฮชแท็กประโยคนี้ไหมแฮชแท็ก
ครับ
อย่าเล่นตลกสังขาร
เนาะ เออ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 มาเราช่วยกันเพราะก๊อฟเนี่ยก็พยายามแชร์นั้นทุกคนบอกยิ่งแชร์คนยิ่งชมบอกไม่ให้คนเห็นเยอะๆเพราะคนเข้ามาพูดตลอดเวลาว่า ทุเรศไม่ดีนู่นนี่
นี่ไงคือคอมเมนต์ไงบอกแล้วอย่านับจำนวนวิว ให้ดูทิศทางของคอมเมนต์
ใช่เพราะไอ้ที่แชร์ไปอ่ะคุณผู้ชม เกิดมาไม่เคยแชร์แล้ววิดีโอ ห้าพัน กว่าวิววิดีโอตัวนั้นน่ะ
อืมแต่อย่าลืมแฮชแท็กอย่าเล่นตลกสังขาร
อย่าตัดเออ ฝากไว้นะทีมงานจดให้หน่อยอย่าเล่นตลกสังขารนะอ่ะเรื่องต่อไป คุณสิตางคุณสิตางเนี่ยเธอเป็นเน็ตไอดอลชื่อดังจำได้ไหม อะไรนะสะบัดต่อไม่รอแล้วนะที่เธอเต้นเธอก็เป็นเหมือนแบบคนที่ไม่สบายแล้วเธอก็หาความสุขให้กับชีวิตคือเธอก็รู้สึกว่าเนี่ยเธอต้องมีความสุขกับชีวิตปุ๊บเธอก็โพสต์นั่นโพสต์นี่อยู่ตลอดเวลาคนก็ตามเยอะแต่ล่าสุดเนี่ยมันมีคลิปที่เธอแสดงอารมณ์แบบไม่สบอารมณ์อย่างมากแล้วก็เป็นการพูดเหน็บแนมคนนุ่งขาวห่มขาวอ่ะไปฟังหน่อยไปฟังเสียงที่เธอพูดหน่อยเชิญครับปล่อยเสียงหน่อย
มนุษย์บางตัวอีก จะบอกให้ไปแล้วค่ะ ปีนี้ไม่เครียด ชาวพุทธอย่าใจแคบ อันนี้รู้ภาษาคนมากกว่ามนุษย์บางตัวอีก
เกิดที่พระธาตุผาซ่อนแก้วอืมอุ้ยจังหวัดเขาค้อบนเขาจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วก็ พอโพสต์อันนี้ออกไปเนี่ยนะครับอาจารย์ประชาสัมพันธ์ของวัด ก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยภายในวัดเนี่ยไม่ไม่อนุญาตสองเรื่องคือสูบบุหรี่กะห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้าไปและห้ามแค่สองจุดคือหนึ่งบริเวณพระธาตุผาซ่อนแก้วและบริเวณอุโบสถสมเด็จพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ เขาบอกว่าคนไปเยอะแล้วคนไปกราบไหว้บูชาก็กลัวว่าสุนัขหรือสิ่งสกปรกจะเกิดขึ้นเอ่อไปรบกวนได้ ตอนนี้
มีป้ายไหม
เขาก็ไม่ได้บอกว่ามีป้ายไม่มีป้ายแต่เราก็ไม่เห็น
คือ หนึ่งถ้ามีป้าย
ครับ
เขาผิดแน่ๆ
คืออย่างนี้อาจารย์กำลังบอกว่าถ้ามีป้ายบอกว่าห้ามเอาเข้าปุ๊บ
ผิดแน่
คุณสิคุณสิตังผิดแน่ๆ
สอง ถ้าไม่มีป้าย
ครับ
อันนี้จะเป็นข้อถกเถียงแล้ว
อ่าว่าก็ไม่ได้บอกไว้
ว่า เอาหมาเข้าโบสถ์ได้ไหม
อ่า
ใช่ไหมครับ
ใช่
สำหรับคนบางคนก็บอกว่าหมาสกปรก
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ควรเอาเข้าไป
อ่า
แต่คนบางคนเนี่ยอย่างที่เขาพูดเพียงแต่เขาพูดหยาบไปนิดหนึ่ง ที่เขาเรียกคนเป็นตัว หมา บางตัว พูดจารู้เรื่องมากกว่ามนุษย์นะ
อ่า
หมาบางตัว ที่เราเลี้ยงดูเหมือนลูกเรา เราอาบน้ำ สะอาดกว่ามนุษย์บางคน นะคะ
ใช้บางและให้สุสุภาพอ่ะ
อ่า พี่อยู่กับหมาพี่ พี่ไม่เคยรู้สึกว่าจะต้องเอามือขึ้นมาเหมือนกับเวลาพี่อยู่ในลิฟต์
อ่า
นึกออกไหม เวลาพี่ เวลาที่พี่เจอบันไดเลื่อนกับลิฟต์ ก๊อฟเชื่อไหมพี่เลือกบันไดเลื่อน
เพราะมันที่มันไม่แคบเนาะ
แล้วมันโอกาสจะเจอคนเหม็นเนี่ยมันไม่เหมือนกันอยู่ในลิฟต์นะ
ลิฟต์เนี่ยมันถ้าเจอแล้วก็อาจารย์เอ้ย
แปดชั้นเลยอ่ะ ใช่ไหม
<laughs> ต้องอดทนไปเรื่อยๆ
อ่า แต่หมาเราเนี่ยเราอุ้มด้วยความสบายใจเราหอมมันด้วยความสบายใจเพราะเราอาบน้ำให้เหมือนลูกเรา งั้นเขาสะอาดเขาไม่เหม็น เพราะฉะนั้น ถ้าไม่ได้เขียนไว้ เขาไม่ผิด
ครับ
แต่ถ้าเขียนไว้ก็แล้วแต่คนจะคิด
ครับ
ถ้าคนคิดว่าหมาสกปรกก็ไม่ควรจะเข้าไปแต่สำหรับตัวเขาเนี่ย พี่เชื่อนะ ว่าเขาเหมือนพี่ เลี้ยงหมาเหมือนลูก ไม่ได้เลี้ยงหมาเป็นหมา เราเรียกหมาเป็นลูกทุกคำมานี่ลูก
ครับ
เมื่อเราเลี้ยงหมาเป็นลูกเราก็มองหมาของเราว่าไม่ได้ต่ำต้อยอะไร ซึ่งเราเอาเข้าไปก็อาจจะเป็นที่ไม่พอใจของคนบางคน ทีนี้สมมติว่าหมาแสดงอาการไหว้พระ
ใช่อย่างที่อย่างนี้เราคุยกันไงมันมีแมวไหว้พระอย่างเงี้ย
อ่า ซึ่งคนก็จะมาดราม่าต่างๆนานาพี่ถามว่า เราเคยเห็นหมาที่ได้ยินเสียงคนเชิดสิงโตแล้วมันเต้นตามไหมกระดองกระเด้งกระดองกระเด้งอ่าน่ารัก
เราก็ชมว่ามันน่ารัก
เพลงชาติขึ้น หมายืนตรง
ใช่เราเคยเห็นหมานั่งอย่างงี้
เราชื่นชมไหมเออ ใช่ไหมคะ หมาอยู่ในตักของคนที่เล่นเปียโน หมาเอาเท้าไปเล่นเปียโนด้วย
น่ารัก
นะเห็นไหม หรือถ้าเกิดมีเสียงร้องเพลงแล้วหมาก็อ้าตาม
เออหอนหอนหอนตาม
เราชอบไหม
ชอบว่ามันร้องเพลงมันร้องเพลง
อ่า งั้นถ้าเกิดว่าเจ้าของยกมือไหว้ แล้วหมาก็ ยืนขึ้นแล้วก็เอามือไหว้เหมือนกัน สำหรับคนบางคนก็บอกทำไม่ได้ให้ให้หมาไหว้พระแต่คนบางคนเก่งอ่ะทำได้ยังไงอ่ะ อันนี้แล้วแต่มุมมองละ
ดังนั้น ดังนั้นเรื่องนี้อาจารย์จะบอกว่าเราไม่รู้จริงๆเพราะเราไม่รู้ว่าวัดเนี่ยติดป้ายหรือเปล่าถ้าวัดติดป้ายคุณสิตังผิดเพราะบอกไว้แล้วแต่ถ้าไม่ปิด ปิดป้ายประกาศเตือนเนี่ยแล้วแต่มุมมองเลยเพราะเขาเชื่อว่าในวัดอ่ะสุนัขเยอะจะตาย เยอะแยะไปหมดบางทีเราไปเนี่ย
นี่การจัดการเขาบอกเลยนะ กฎระเบียบต่างๆทั้งหลาย
ครับ
ไม่ใช่วาจากฎระเบียบที่ดีคือกฎระเบียบที่เป็น written rules
อ่า
เขียน
ให้เราเห็นได้ชัดอ่านได้
พอไม่เขียนแล้วมาบอกงั้นเราห้ามเข้าเหรอคะ
นะเขาอยู่ตรงไหนมาบอกล่ะคะเออ
ป้ายไหนคะ ก็ตามปกติเราห้ามเข้าอยู่แล้วเหรอคะแล้วประกาศไหมคะ ทำไมต้องประกาศเรื่องนี้ต้องรู้อาจจะไปรู้ได้ยังไง
เออ อาจารย์พูดก็รู้สึกเลยก็เพิ่งไปไหว้พระที่หนึ่งมา แล้วคนก่อนหน้าก็สองคนนะเขาก็มันเป็นลานเขาก็ใส่รองเท้าเข้าไป ความสวย <laughs> เขาไหว้เสร็จนี่ยืนอยู่เขาก็ยืนมีคุณลุงคนหนึ่งมาด่าว่าให้ถอดรองเท้าก็ก็ก็เดินออกมาถอดนะแต่ก็พอเขาลงไปก็พยายามก็ไม่เห็นมีป้ายบอกอันที่หนึ่ง
ใช่บางหลายที่ก็จะเขียนกรุณาถอดรองเท้า
ใช่ไม่มีจริงๆแล้วก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้อ่านคือมันไม่เห็นจริงๆและคนก่อนหน้าสองคนมีคนก่อนหน้าสองคนจริงๆวันปีใหม่เลยก็ตื่นสายมากก็ตื่นมาเกือบสองทุ่มแล้วก็ ไปไหว้พระดีกว่าก็ไปไหว้ที่มันเป็นศาลที่แบบมืดแล้ว รู้สึกเลยจริงแล้วก็ตอนนั้นก็แต่วันปีใหม่เนาะก็ไม่อยากจะอะไรกับใครแล้วก็ไหว้พระอยู่ก็วิ่งมาถอดรองเท้ายังสวดอยู่แล้วถอดถอดแล้วก็พอถอดไหว้เสร็จอาจารย์ก็มายืนดู ไม่มีป้ายบอกนะอีลุงมาด่าซะแรงเสียวันปีใหม่
นี่ไงเพราะฉะนั้นคนบางคนก็จะเถียงบอกว่า ป้ายอยู่ตรงไหนคะ ก็ไม่เห็นต้องเขียนเลยมันต้องรู้กันอาจจะรู้ได้ยังไงล่ะคะ
ไม่รู้ใช่เพราะก็ไม่คิดเหมือนกันว่าถ้าคนก่อนหน้าเขาเขาถอดเขาจะถอดไปแล้วแต่พอดีเขาเดินไปถึงอ้าวเขาใส่กันก็หยิบธูป
ใช่ไหม
ไหว้กันไป
เพราะฉะนั้นหนึ่งป้ายเขียนไหม
ต้องเห็นชัด
สมมุติถ้าไม่เขียนมีการประกาศไหม อ่า พ่อแม่พี่น้อง
พี่น้องเออห้ามมาอ่า
อ่ากรุณาถอดรองเท้าก่อนเข้าโบสถ์นะครับอ่า
อย่างนั้นก็จำไม่ผิดเนาะ
ใช่แต่นี่ถ้าเกิดประกาศก็ไม่มีป้ายก็ไม่มีแล้วจะให้รับรู้ได้ยังไง
เนาะ
ตามหลักของการจัดการเนี่ย written rules only กฎต้องเขียนไว้ อย่าบอกก็บอกแล้วไงก็พูดแล้วไงบอกแล้วไงพูดแล้วไงตอนไหนเหรอ
ใช่บางคนก็เพิ่งไปครั้งแรกไม่รู้ไม่อะไร
เอ อ
ดังนั้นเรื่องนี้นะ
เขียนป้ายเถอะค่ะ
ถ้ามีป้ายบอกจะดีมากแล้วก็ฝากแม่สีตางว่าเออถ้าหยาบคายน้อยลงก็จะไม่โดนด่าเนาะ
ใช่ก็ต้องบอกแหมเราก็รักหมาเหมือนลูกนะแล้วหมาเราก็เก่งอ่า
แต่จริงๆคุณสีตางเธอก็โพสต์ข้อความลง เฟซบุ๊ก อีกรอบนึงนะเธอก็ขอโทษเพราะว่ากระแสก็โจมตีเธอหนักเหมือนกัน
ก็เธอใช้คำว่าตัวกับคนนะ
ก็
ไม่ควร
นะก็ฝากเอาไว้แล้วกันคุณผู้ชม ที่ไหนก็ตามที่มีกฎห้ามเขียนเอาไว้หน่อยบอกเราหน่อยคนก็จะไม่มาโวยวายแล้วก็ใครก็ตามที่เห็นป้ายนั้นแล้วเนี่ยมีอยู่แล้วเนี่ยก็อย่าไปฆ่าอย่าไปทำในสิ่งที่
อย่าไปทำผิดกฎถ้ามีป้ายอ่ะเคารพกฎอย่างเช่นบางที่เนี่ยอย่าว่าแต่หมาเลย
ใช่ ครับ
ผู้หญิงก็ยังไม่ให้เข้าเลย
เนาะฝากเอาไว้แล้วกัน
เออบริเวณนี้เนี่ยห้ามผู้หญิงเข้า
ใช่
บางที่บางแห่งเนี่ยก็บอกผู้หญิงมีประจำเดือนห้ามเข้า
อ่ะ ใช่ใช่วัดวัดทางภาคเหนือ
เออ
วัดพระธาตุลำปางหลวงครับจำได้ที่เราขึ้นไปดูแสงสะท้อนกับผู้หญิงเขาไม่ได้
เออ
ใช่ครับจำได้
คือบางที่ผู้หญิงเข้าไม่ได้เลยแต่บางที่ผู้หญิงที่มีประจำเดือน
ผู้หญิงที่มีประจำเดือนนะฝากเอาไว้นะกดเขียนให้หน่อยจะได้ไม่มีการทะเลาะกันแบบนี้พักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวจะไปไล่เรียงว่ามีคำถามอะไรมามากมายแล้วเดี๋ยวมาตอบกันช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ